เรื่องราวของคดีเขย่าวขวัญนิวยอร์กในปี 2000 คดีที่เริ่มต้นด้วยการพบร่างของหญิงคนหนึ่งในลิฟต์และจบลงด้วยการเปิดโปงการสังหารหมู่ทั้งครอบครัว ทั้งหมดนี้มันเกิดจากอะไร ผมจะพาทุกคนไปฟังกับเรื่องราวนี้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Silent Suspect ครับ จากช่อง artearth.k อีกแล้วนะครับ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับ อย่าลืมมาทักทายกันนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายๆวันเนาะเป็นยังไงกันบ้าง ไปทำอะไรมาบ้างนะครับ มาทักทายผมหน่อยเนาะ ผมก็ค่อนข้างจะเหงานะครับในช่วงนี้ ก็ต้องย้ำกันเสมอครับ ก่อนจะฟังเรื่องราวเนี่ยว่ารายการของเราเนี่ยไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับ เคสต่างๆที่นำมาเนี่ยนำมาเพื่อเป็นวิทยาทานและอุทาหรณ์ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะครับ และใครครับอยากจะสนับสนุนรายการของผม อยากจะเลี้ยงกาแฟเลี้ยงขนมผมครับ สามารถกด Super Thanks มาให้กับผมได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะที่กด Super Thanks มาให้กับผมนะครับ และขอบคุณทุกการติชม ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดวิว และก็ขอบคุณทุกการแก้ไขข้อมูลด้วยนะครับ เพื่อนๆก็มาช่วยกันพิมพ์บอกข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมยินดีมากๆ และที่สำคัญครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe ให้กับ Channel ของผมด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลง จะเรียกว่าในทุกๆสัปดาห์เลยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าง ผมก็อาจจะมีลง 2 คลิปต่อสัปดาห์นะครับทุกคน ถ้าสามารถทำได้นะ ก็เดี๋ยวพบเจอกันบ่อยๆนะครับ มาฟังเรื่องราวของสัปดาห์นี้เลยแล้วกันนะครับ ซึ่งเรื่องราวของผมในคลิปนี้ครับ เป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวทุกคน ที่มันเกิดขึ้นในช่วงปี 2000 ครับ ซึ่งผมต้องเน้นย้ำก่อนนะครับ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคดีเนี้ยค่อนข้างจะรุนแรงมากๆเลยนะ ใครที่ไม่สามารถจะฟังเรื่องราวที่สะเทือนใจนะครับ สามารถข้ามเคสคดีนี้ไปได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องพาทุกคนไปในเช้าของวันที่ 2 มีนาคมปี 2000 ในอาคารที่พักย่านบรอนซ์ครับของมหานครนิวยอร์ก มีผู้พักอาศัยคนหนึ่ง เขาก็กำลังจะเดินไปใช้ลิฟต์ตามปกติเหมือนแต่ละวันครับ พอประตูลิฟต์เนี่ยมันเปิดออกมา ภาพที่มันเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย เขากลับไม่มีวันลืมเลย เพราะมีร่างของหญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง นอนพิงผนังลิฟต์ เลือดไหลนองเต็มพื้นไปหมดเลย เธอเนี่ยมีชื่อว่าเอเวอลิน ซานโตส วัย 39 ปี เธอเป็นแม่ลูกสองครับ มันมีปลอกกระสุนขนาด 9 มม ตกอยู่ข้างตัวเธอด้วย หลังจากนั้นเนอะเมื่อคนคนนี้เขาเห็นภาพที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย มันน่ากลัวมากๆเลย ก็รีบโทรแจ้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งเมื่อทางเจ้าที่ตำรวจ NYPD หรือ New York Police Department เนาะ มาดูที่สถานที่เกิดเหตุครับ ก็มาตรวจสอบในบริเวณลิฟต์ พอเข้ามาดูใกล้ๆครับ เจ้าที่คนหนึ่งเนี่ยมีการบอกว่า ผมเนี่ยเงยหน้าขึ้นไป เห็นเส้นผม เศษของสมอง และชิ้นส่วนกะโหลก ติดอยู่บริเวณเพดานเลย เอเวอลินครับเธอเนี่ยถูกยิงเข้าที่ศีรษะ1นัด ที่หน้าอกอีก1นัด ไม่เพียงเท่านั้นเธอยังถูกแทงอีกหลายแผลครับ และที่น่ากลัวมากๆเลย ก็เธอถูกปาดที่บริเวณคอครับจากหูข้างหนึ่งไปยังอีกข้างหนึ่ง ซึ่งบาดแผลมันลึกรุนแรงและโหดร้ายได้อย่างชัดเจน ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชเนี่ยมีการกล่าวภายหลังบอกว่านี่ไม่ใช่การฆาตกรรมธรรมดานะ แต่มันเป็นการฆาตกรรมด้วยความเกลียดชังส่วนตัว ซึ่งลักษณะบาดแผลของเหยื่อเนี่ยมันค่อนข้างจะรุนแรงมากๆเลย และเอเวอลินครับก่อนหน้านี้เธอทำอะไรอยู่ล่ะ ก่อนที่เอเวอลินครับเธอจะเสียชีวิตเนี่ยเธออยู่กับเพื่อนบ้านชื่อว่าชิเนล ในตึกเดียวกันครับและเธอเนี่ยกำลังคุยเล่นกับเพื่อนบ้านคนนี้เลย ก่อนที่เธอจะบอกว่าเธอจะลงไปซื้อของเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวจะกลับขึ้นมานะแต่หลังจากนั้นครับเธอก็เสียชีวิตในบริเวณลิฟต์เลย ซึ่งตัดภาพไปที่บ้านของเอเวอลินครับ ที่บ้านเนี่ยลูกสาววัย14ปีของเธอที่ชื่อว่าเทเรซาอยู่กับหลานสาววัย4ขวบครับที่ชื่อว่ากาบีทั้งคู่เนี่ยรอให้แม่เนี่ยกลับมา แต่เธอเนี่ยก็ไม่กลับมาอีกเลยครับ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็โทรไปที่บ้านของเธอและบอกว่าพบกับร่างของเอเวอลินภายในลิฟต์แห่งนี้ เทเรซาครับเธอเป็นเด็กสาววัย14ปีเองอะ เธอก็ร้องไห้แทบจะพูดไม่ออกเลย และบอกกับทางเจ้าที่ตำรวจประโยคนึงครับที่มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสืบสวนนี้ ซึ่งเธอเนี่ยบอกกับทางเจ้าที่ว่า แม่หนูเพิ่งบอกว่าเห็นแฟนเก่าของเธอ ชื่อว่าหลุยกาเซีย เขากลับมาที่นี่เป็นเพียงประโยคเดียวเท่านี้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในเบาะแสเนาะของคนที่น่าสงสัยก็คือหลุยกาเซีย จากนั้นครับทางเจ้าที่เนี่ยก็เริ่มตามหาคนใกล้ชิดของเอเวอลินก็คือน้องสาวของเอเวอลินครับชื่อว่าเดนิสซานโตส ทางเจ้าที่ก็พยายามจะติดต่อน้องสาวของเอเวอลินก็ไม่สามารถจะติดต่อมาได้หลายวันแล้วด้วยครับ พอทางเจ้าที่ครับก็ไปตรวจสอบที่บ้านของเดนิส และก็คู่รักของเดนิสครับชื่อว่าเออร์วินแองเกลา พอไปถึงที่บ้านพวกเขาเนี่ยพบว่า ประตูบ้านเนี่ยมันแง้มไว้เล็กน้อย พวกเขาก็เปิดเข้าไปข้างในครับเพื่อจะไปสอบถามแล้วว่ารู้เรื่องราวเกี่ยวกับพี่สาวไหมมีเบาะแสอื่นเพิ่มเติมไหม พอทางเจ้าที่เปิดประตูเข้าไปเนี่ยภาพที่อยู่ข้างในครับทุกคน บ้านเนี่ยมันเละเทะไปหมดเลย ข้าวของกระจัดกระจาย ห้องนั่งเล่นเนี่ยมันเละเทะไปหมด แล้วตรงนั้นครับ มันมีร่างของเดนิส นอนคว่ำอยู่ในกองเลือดครับ ซึ่งเธอเนี่ย ถูกระบุว่าถูกแทงอย่างรุนแรงครับ มากกว่า15บาดแผล และที่มันน่ากลัวมากขึ้นไปอีกครับ มันมีมีดอยู่เล่มหนึ่ง ที่มันยังคงปักทะลุคอของเธอครับแล้วมันทะลุติดกับพื้นไม้ไปเลย ภาพตรงนั้นมันทำให้เจ้าที่ช็อกมากๆครับ ซึ่งสภาพศพของตัวเดนิสเนี่ย ร่างกายเธอเนี่ยเริ่มแข็งตัวแล้ว แปลว่าเธอเนี่ยน่าจะถูกสังหารก่อนที่เอเวอลินจะเสียชีวิตมาหลายชั่วโมงแล้วด้วย ทางนักนิติวิทยาศาสตร์ครับมีการบอกว่าในเหตุการณ์นี้ครับมันคือความรุนแรงที่เกินจำเป็น คนที่ทำแบบนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการแค่สังหาร เขาต้องการให้เหยื่อเนี่ยเจ็บปวดที่สุดก่อนที่จะเสียชีวิต ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าที่เนี่ยพบกับเหตุการณ์ฆาตกรรม2เหตุการณ์แล้วเนาะ มีผู้เสียชีวิต2รายก็คือตัวของเอเวลินซานโตสและเดนิสซานโตสแต่เป็นคนละที่กันนะครับแต่ทั้งสองคนนี้เป็นพี่น้องกัน ซึ่งทางเจ้าที่เนี่ยก็เริ่มสงสัยว่ามันอาจจะไม่ใช่คดีฆาตกรรมธรรมดาธรรมดาแล้วอะเพราะว่าพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องกัน แล้วการฆาตกรรมเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้อง กับคนในครอบครัวของพวกเขาหรือเปล่าอาจจะเป็นคนในตระกูลเดียวกับเขาไหม ทางเจ้าที่ครับก็ไปสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ เอเวอลินกับเดนิสครับก็ยังมีพี่ชายอีกคนหนึ่งชื่อว่าเอดูอาโดซานโตส ทางเจ้าที่ก็รีบตรงไปที่บ้านของเอดูอาโดเลย เพื่อดูว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า พอไปที่บ้านของเอดูอาโดครับ มันเป็นเหมือนกันเลยทุกคน ประตูเนี่ยมันไม่ได้ล็อก ทางเจ้าที่สอบสวนครับก็เปิดเข้าไป ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า ไม่ใช่ภาพที่ทางเจ้าที่คาดคิดไว้เลยครับ เพราะในห้องเนี้ยมันเหมือนกับหายนะเลยเลือดเนี่ยมันเปื้อนทั่วห้องไปหมดเลยครับ ผนังเนี่ยมีรอยกระสุนปืนและร่องรอยการต่อสู้ และในห้องนอนครับ ในห้องนอนนี้ครับพบร่างของเออร์วินแองเกลาซึ่งเป็นสามีของเดนิสและเป็นพ่อของหลานสาวที่อยู่ที่บ้านของเอเวอลิน พอทางเจ้าที่ไปตรวจสอบที่ร่างของเขาเนี่ย เขาถูกแทงกว่า36แผล รวมถึงที่ลำคอครับ และถูกยิงอีก3นัด ใกล้กันกับร่างของเออร์วิน ก็คือร่างของเอดูอาโดซานโตส พี่ชายของครอบครัวนี้ครับ ถูกยิงเข้าที่บริเวณศีรษะเพียงนัดเดียวครับและไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ ซึ่งทางเจ้าที่เนี่ยมีการวิเคราะห์ในสถานที่เกิดเหตุตรงนั้นครับว่าตัวของเออร์วินเนี่ยน่าจะถูกสังหารอาจจะด้วยอารมณ์โกรธด้วยอารมณ์แค้น แต่ด้วยลักษณะการเสียชีวิตของเอดูอาโดเนี่ย อาจจะถูกสังหารเพราะเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจหรือเปล่าเพราะมันดูเหมือนมีการยิงปลิดชีพแค่นั้นเลยอันนี้เป็นแค่การสันนิษฐานของทางเจ้าหน้าที่นะครับแต่มากไปกว่านั้นครับทุกคนในบ้านหลังนี้ไม่ได้มีเพียงแค่2ร่าง ในมุมหนึ่งของห้องนั่งเล่นครับพวกเขาพบกับร่างของอิสมาเอลซานโตสหลานชายวัย14ปีครับก็ถูกยิงเข้าที่ศีรษะแล้วก็เสียชีวิตเหมือนกันครับ บ้านหลังนี้ก็พบร่างของผู้เสียชีวิต3รายเนาะ ทางเจ้าที่ก็ตรวจสอบหลักฐานภายในบ้านครับ พบกับปลอกกระสุนปืน ซึ่งพวกเขาก็เอาปลอกกระสุนปืนเนี่ยไปตรวจสอบ ปรากฏว่าปลอกกระสุนปืนมีขนาดเดียวกันครับกับที่พบในลิฟต์ที่พบกับร่างของเอเวอร์ลิน ซึ่งอาจจะเป็นคนคนเดียวกันหรือเป็นคนกลุ่มเดียวกันที่ทำเหตุการณ์แบบนี้ครับ ตอนนี้ครับทางเจ้าที่เนี่ยพบกับผู้เสียชีวิตทั้งหมดคือ5รายและเป็นคนในครอบครัวเดียวกันหมดเลย ซึ่งจากครอบครัวซานโตสครับที่เคยเป็นครอบครัวที่อบอุ่นในย่านบรองซ์เนี่ย ตอนนี้เหลือเพียงเด็กสาว2คนครับก็คือเทลิซ่าแล้วก็กาบี พวกเขาต้องสูญเสียคนในครอบครัวไปถึง5คนครับในเวลาไม่ถึง24ชั่วโมง ซึ่งลูกพี่ลูกน้องครับของเอเวอร์ลินเนี่ยมีการมาให้สัมภาษณ์บอกว่า มันเป็นเหมือนฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่นเลย พอตรงนี้เนาะเหตุการณ์มันน่ากลัวมากๆอ่ะต้องเรียกว่ามันเป็นการสังหารหมู่คนในครอบครัวนี้เลย เจ้าที่ก็เริ่มตรวจสอบครับปมเกี่ยวกับเรื่องราวของครอบครัวนี้ว่ามีการบาดหมางกับใครไหมหรือเป็นการฆาตกรรมโดยการปล้นหรือเปล่าแต่ไอประเด็นนี้ครับก็ถูกตัดออกไปเพราะการฆาตกรรมเนี่ยมันค่อนข้างมาจากอารมณ์ครับ เพราะว่าจากบาดแผลที่เกิดขึ้นกับเหยื่อเนี่ยมันรุนแรงเกินที่จะเพียงแค่สังหารแล้วโจรกรรมครับมันน่าจะมาจากความแค้นส่วนตัว ซึ่งพวกเขาก็มองในหลายๆประเด็น อาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการขัดใจไหมเรื่องราวกับธุรกิจไหม หรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับเงินครับ ซึ่งทางเจ้าที่ก็พยายามจะเจาะลึกมากขึ้นไปเรื่อยๆ ก็พบกับข้อมูลหนึ่งครับ ก็คือข้อมูลของเอดูอาโดซานโตสพี่ชายของครอบครัวนี้เนาะ ซึ่งเอดูอาโดเนี่ยเพิ่งได้เงินจำนวนมากจากคดีความครับ และได้ปล่อยกู้ให้กับคนรู้จักหลายคนเลย รวมถึงชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าหลุยกาเซียครับ ที่เคยคบหากับเอเวอลิน และในตอนแรกลูกสาวของเอเวอลินมีการให้ข้อมูลกับทางเจ้าที่ว่า เอเวอลินบอกว่าตัวของนายหลุยกาเซียหรือแฟนเก่าเนี่ยกลับมาแล้ว ซึ่งก็แปลกๆครับตรงนี้ มันมีข้อมูลที่ค่อนข้างจะเป็นจิ๊กซอว์ที่ตรงกันนิดหนึ่ง ในหลุยกาเซียเนี่ยยืมเงินเอดูอาโดครับไปถึง 80,000 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยในปัจจุบันนะครับประมาณ 2,600,000 บาท และไม่เคยคืนเลย ตัวของเออร์วินครับที่เป็นแฟนของเดนิสเนาะโกรธมาก ถึงขั้นที่เคยออกไปตามหานิหลุยกาเซียเนี่ยและพยายามที่จะทำร้ายเขาเพราะไม่ยอมจ่ายหนี้มา ซึ่งไม่นานหลังจากที่เออร์วินเนี่ยพยายามจะตามหาตัวของนายหลุยกาเซีย ครอบครัวซานโตสครอบครัวนี้ครับก็ถูกสังหารหลังจากนั้นเลยอะ ซึ่งทางเจ้าที่ก็มองว่านี่คือการล้างแค้นนะและฆาตกรเนี่ยต้องการส่งสารว่าอย่าท้าทายเขา และอย่าทวงเงินจากเขาอีก ซึ่งทางเจ้าที่ครับก็พยายามจะรวบรวมข้อมูลหลักฐาน มีพยานหลายรายเนี่ยให้ข้อมูลตรงกันว่าเห็นชายสองคนครับในละแวกที่เกิดเหตุในวันนั้น หนึ่งในนั้นครับก็คือนายหลุยกาเซียซึ่งทั้งสองคนนี้ขับรถสปอร์ตสีม่วงสด ซึ่งมันเป็นสีที่สะดุดตามากๆแล้วคนในบริเวณตรงนั้นครับไม่มีใครที่จะจำไม่ได้เลยว่ารถคันนั้นขับไปเมื่อทางเจ้าที่ตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดและก็หลักฐานอื่นๆซึ่งเส้นทางทั้งหมดครับ มันก็ชี้ไปที่นายหลุยกาเซียและชายอีกคนหนึ่งครับที่อาจจะมากับเขาในรถคันนั้น ก็คือชายที่ชื่อว่าโคเซ่คอสเมปิซาโล ทางเจ้าที่ครับก็พยายามจะหานะว่าทั้งสองคนนี้ไปอยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้ทั้งสองคนนี้เหมือนจะหนีไปอยู่ที่ไมอามี่ครับ2 วันหลังจากที่เกิดเหตุครับทีมสืบสวนเนี่ยจากบรอนซ์นิวยอร์ก บินตรงไปที่ไมอามี่รัฐฟลอริดาครับร่วมกับทางเจ้าที่ตำรวจท้องถิ่นแล้วก็รวบรวมกำลังพลครับบุกไปจับกลุ่มนายหลุยกาเซียและโคเซ่ปิซาโร ซึ่งทั้งสองคนนี้อยู่ในอพาร์ตเมนต์ครับทางเจ้าที่ก็บุกเข้าไป จับกุมทั้งคู่เลย พวกเขาเนี่ยพบกับเงินสดจำนวนหนึ่งครับ ที่ทุกคน เงินสดพวกนั้นเนี่ย ยังมีคราบเลือดติดอยู่เลย รวมถึงมีอาวุธปืนครับที่ถูกถอดชิ้นส่วนออกมาเป็นท่อนๆบางข้อมูลมีการบอกว่ามันถูกเหมือนกับพังให้มันเละเทะเป็นส่วนๆแบบถูกแยกชิ้นส่วนออกมาทางเจ้าที่ก็รวบรวมตรงนี้ส่งไปที่ห้องแลบครับไปพิสูจน์หลักฐานต่อ ปรากฏว่าไอ้ปืนกระบอกนี้ที่มันถูกแยกชิ้นส่วนเนี่ยปลอกกระสุนครับมันตรงกับสถานที่เกิดเหตุทุกจุดเลยครับซึ่งอาวุธสังหารที่เกิดขึ้นจากอาวุธปืนเนี่ยมันก็คือปืนกระบอกนี้นั่นเอง ซึ่งทางเจ้าที่ครับก็นำตัวในหลุยกาเซียแล้วก็โคเซ่ปิซาโรเนี่ย ไปสอบสวน ซึ่งทั้งคู่ครับ ก็มีการโทษกันไปโทษกันมา ไม่ได้ยอมรับนะแล้วก็โทษกันไปโทษกันมาครับว่าคนนั้นเป็นคนทำ นายหลุยก็โทษว่านายโคเซ่เป็นคนทำนายโคเซ่ก็โทษว่านายหลุยเนี่ยเป็นคนทำแต่ตรงนั้นครับหนึ่งในหลักฐานที่ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยรู้สึกขนหัวลุกเลย มันคือสร้อยคอครับ ที่นายโคเซ่ปิซาโลเนี่ยกำลังสวมอยู่ แล้วไอ้สร้อยคอนั้นครับมันห้อยเหมือนกับแหวนวงเล็กๆไว้ตรงสร้อยคอ ปรากฏว่าครับทุกคน สร้อยคอที่นายโคเซ่ปิซาโลใส่อยู่ มันคือสร้อยคอครับที่ห้อยแหวนวงเล็กๆของเด็กหญิงที่ชื่อว่ากาบี้เอาไว้ ซึ่งกาบี้เนี่ยเป็นลูกสาวของเดนิสครับพี่น้องคนที่สองนั่นเองนะครับแต่เด็กหญิงที่ชื่อว่ากาบี้รอดชีวิตนะครับไม่ได้อยู่ในสถานที่เกิดเหตุนะแล้วนายโคเซ่ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องราวเนี่ยแหวนวงนี้มันจะอยู่ที่เขาได้ยังไงล่ะ ซึ่งทั้งคู่ครับก็โยนกันไปโยนกันมาจนทำให้ทางเจ้าที่เนี่ยก็รีบส่งตัวทั้งคู่กลับไปที่นิวยอร์ก และทั้งคู่ก็ถูกตั้งข้อหา first degree murder ครับ อัยการครับมีการสรุป คดีทั้งหมดว่า นายหลุยกาเซียและนายโคเซปิซาโรนี่ครับ สังหารครอบครัวซานโตสทั้งหมดเนี่ยเพราะเพียงเพื่อจะปิดปากครับ และต้องการที่จะล้างหนี้เพราะพวกเขาเนี่ยไม่อยากจะคืนเงินเพียงเท่านั้นครับ ซึ่งทั้งคู่ครับก็ถูกนำตัวไปพิจารณาคดีในศาล นายหลุยกาเซียครับถูกตัดสินว่ามีความผิดในฐาน first degree murder ส่วนนายโคเซปิซาโรครับถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรม second degree murder ครับ และทั้งคู่เนี่ยก็ถูกต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตครับ โดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนดครับ ซึ่งในเคสคดีนี้นะครับทุกคน อันนี้ผมไปเจอข้อมูลมา เขาบอกว่าในโลกของการสืบสวนครับ ไม่มีบาดแผลไหน ที่มันจะสามารถโกหกได้ บาดแผลทั้งหมดเนี่ยมันกำลังที่จะเล่าเรื่อง ของความโลภ ความแค้น การสังหารที่ไม่เหลือแม้แต่คนเดียวในครอบครัวให้รอด นี่คือคดีของเอเวอลิน เดนิส เออร์วิน เอดูอาโด และก็อิสมาเอล ซานโตส ครอบครัวที่สูญสิ้นเพียงเพราะหนี้ครับ เพราะความแค้น และเพราะเพียงแค่คนคนหนึ่งไม่อยากจะคืนเงินเพียงเท่านั้นครับ ซึ่งเรื่องราวเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นรุนแรงขนาดนี้ มันก็เกิดขึ้นจากการที่จะปิดปากครับ ต้องการที่จะหนีหนี้เท่านั้นเอง ต้องเรียกว่าต้องการจะสังหารเจ้าหนี้นั่นเองนะครับ แต่เหตุการณ์มันก็สามารถที่จะเปิดเผยได้จากทางเจ้าที่เนาะ ซึ่งในหลายสื่อครับเน้นย้ำว่า บาดแผลทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเหมือนกับหลักฐานชิ้นสำคัญอย่างหนึ่งที่สามารถบอกแรงจูงใจของทางคนร้ายได้ว่า คนร้ายเนี่ยอาจจะทำเพราะความแค้นนะ ซึ่งก็สามารถจะเปิดโปงในคดีนี้ส่วนหนึ่งจากเพราะบาดแผลด้วย และอาจจะเพราะคำพูดของพยานนะก็คือตัวของลูกสาวเอเวอลินที่มีการบอกว่าแฟนเก่าของแม่เนี่ยชื่อว่าหลุยส์กาเซียกลับมาแล้ว ก็ทำให้ทางเจ้าที่เนี่ยมีการติ๊กชื่อของชายคนนี้เอาไว้ก่อนเลย และหลังจากนั้นก็มีการรวบรวมข้อมูลครับ เป็นเหมือนกับจิ๊กซอว์แล้วก็สามารถจับกลุ่มตัวของนายหลุยส์กาเซียได้ และก็คนที่ร่วมก่อเหตุก็คือนายโคเซปิซาโรนั่นเองครับ ซึ่งเคสคดีนี้ครับก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ซึ่งพูดถึงเรื่องของการใช้หนี้ใช้เงินเนาะ ในเคสเนี้ยตัวเงินมันค่อนข้างจะสูงมากๆเนาะตีเป็นเงินไทยในปัจจุบันเนี่ยกว่า2,600,000เลย ก็คือมันเยอะมากๆแหละ แต่พูดถึงกลับมาถึงในชีวิตปัจจุบันบ้างล่ะ คนเราอาจทุกคนไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องมีหนี้นะครับ แต่ทุกคนก็อาจจะต้องเคยใช้หนี้เคยจะติดหนี้อะไรบ้างแหละ ไหนจะหนี้บัตรเครดิตเนาะอาจจะหนี้อะไรต่างๆแหละ ในแอปส้มแอปม่วงเนี้ย ก็มีการใช้จ่ายอาจจะ pay later ไปก่อน ซึ่งเรามีการใช้เงินต้องเรียกว่าเงินอนาคตหรือว่าเงินที่ยืมมา เราก็ต้องมีการคืนนะทุกคน มันเป็นเรื่องของข้อตกลงอะไรต่างๆอยู่แล้วแหละเรายืมเราก็ต้องคืน และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงคือถ้าเกิดเราต้องการจะไปยืมเงินหรือเราต้องการจะใช้บัตรเครดิตแหละ เราก็ต้องมองว่าเราสามารถจะจัดการกับหนี้นั้นได้ในอนาคตหรือเปล่า ซึ่งถ้ามันมากเกินไปมันอาจจะเกิดปัญหาอะไรในอนาคต ว่าเราอาจจะต้องติดเครดิตอะไรต่างๆหรือเปล่านะถ้าเกิดเราไม่จ่ายเนาะ ซึ่งเราอาจจะต้องใช้เงินให้มันพอเหมาะพอควรหรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดเรายังไม่พร้อมอาจจะต้องไม่ใช้เงินให้มันเกินตัวหรือเปล่าอันนี้มองในการปรับใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ ซึ่งไม่ได้มองถึง accident อื่นๆนะครับว่าอาจจะตกงานหรืออะไรนี่ไม่ได้มองในจุดนั้นนะแต่มองในจุดที่ว่าเรายังมีเงิน support เพียงพอเรายังสามารถหาเงินได้ เงินที่ยืมมาเนี่ยเราอาจจะต้องดูว่าเราสามารถที่จะคืนไหวหรือเปล่าใช้ให้มันอย่างพอดีไหม หรือป้องกันความเสี่ยงแบบไหนได้บ้างล่ะเราอาจจะต้องฉุกคิดในจุดนี้ด้วยแล้วมองในบางจุดนะอย่างผมนี่ก็เป็นคนที่ซื้อของบ่อยแหละ ซื้อของใหม่ๆอย่างเช่นอะช่วงนี้ผมตีแบดบ่อยเงี้ยผมก็ต้องมีการซื้อเสื้อแบดซื้อรองเท้าแบดซื้ออะไรต่างๆเนาะ ก็อาจจะมีการใช้จ่ายใช้มีการ pay later ไปบ้างผมก็ต้องมีการฉุกคิดแล้วว่าเดือนนี้ผมใช้มากเกินไปหรือเปล่า เดือนหน้าเนี่ยผมต้องจ่ายเท่าไหร่ผมจ่ายไหวไหมผมต้องจัดการกับการเงินผมยังไงบ้างไม่ให้มันเกิดผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของผมรวมถึงผลกระทบต่ออนาคตผมด้วยเพราะว่าเงินเล็กๆน้อยๆครับมันสะสมมากๆเนี่ยมันก็กลายเป็นหนี้ก้อนใหญ่ได้เหมือนกันก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพทางการเงินที่ดีแล้วกันนะครับทุกคนก็อยากจะให้ทุกคนฉุกคิดในการใช้จ่ายหรือการยืมเงินหรือการใช้อะไรที่เป็นเงินอนาคต ก็อยากให้ฉุกคิดเรื่องนี้สักนิดนึงนะครับ ก็เคสคดีนี้ก็มีประมาณนี้ครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อคิดอะไรไปไม่มากก็น้อยเนอะในเคสคดีนี้แล้วก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าเคสคดีนี้ค่อนข้างจะมีเหตุการณ์ที่รุนแรงมากๆเลยนะที่เกิดในเคสนี้ก็อยากจะเล่าให้กับทุกคนฟังว่ามันเคยเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นนะครับ ในช่วงปี 2000 เนี่ยย้อนกลับไปก็เกือบจะ30 ปีแล้วนะครับแต่เหตุการณ์นี้มันก็พูดมาในยุคปัจจุบันมันก็ยังพูดได้อยู่นะว่ามันเกิดเหตุการณ์รุนแรงเกี่ยวกับเงินแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ในหลายๆเคสด้วยแล้วก็ต้องเน้นย้ำกันเสมอครับว่ารายการของผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับเคสต่างๆที่ผมนำมาเนี่ยนำมาเพื่อเป็นวิทยาทานและอุทาหรณ์ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะครับแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดที่ผมหามาเนี่ยหามาจากอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยนะครับถ้าเกิดผิดพลาดประการใดข้อมูลตกหล่นตรงไหนพูดผิดพูดถูกตรงไหนผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่มาแก้ไขข้อมูลที่มาช่วยท้วงติงนะครับถ้าเกิดผิดตรงไหนสามารถจะแก้ไขข้อมูลตรงไหนได้ผมจะแก้ไขตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมแล้วน่าสนใจครับผมจะปักหมุดให้กับเพื่อนๆมาอ่านในใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับและสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนผมอยากจะเลี้ยงขนมเลี้ยงกาแฟผมครับหรือเลี้ยงมัทฉะผมสามารถกด Super Thanks มาให้กับผมได้เลยนะครับผมจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับขอบคุณทุก Super Thanks เลยนะที่กดมาให้กับผมขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการกดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกยอดวิวนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ และใครฟังมาถึงจุดนี้ครับฟังจบแล้วเนาะคิดเห็นยังไงก็มาคุยกันใต้คอมเมนต์หรือถ้าไม่อยากคุยกันไม่อยากจะพิมพ์คุยอะไรพิมพ์บอกผมไว้สักเลขหนึ่งแล้วกันเหมือนเดิมนะครับกดบอกผมหน่อยว่าเอ้ยฟังจบแล้วกดเลขหนึ่งให้กับผมได้รู้หน่อยที่สำคัญครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้กับ Channel ของผมด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์นะครับจะพยายามลงให้ได้ทุกสัปดาห์เลยถ้าสัปดาห์ไหนว่างจะลง2คลิปเลยนะครับจะพยายามลงมาเจอกับเพื่อนๆบ่อยๆและใครฟังเรื่องราวทั้ง 17-18 EP ตรงนี้จบแล้วนะครับสามารถไปเจอกับผมในอีกรายการหนึ่งในอีก Channel หนึ่งก็คือใน Tick or Keep Channel ครับจะทำกับเพื่อนอีก2คนเนาะจะเป็น feel ประมาณนี้แหละเล่าเรื่องราว2คนเป็นการพูดคุยกันมากขึ้นก็จะเป็นอีก mood หนึ่งไม่เหมือนกับตรงนี้และในอีกแพลตฟอร์มหนึ่งครับในแพลตฟอร์มต่อสามารถไปเจอกับผมได้ในสยองขวัญ3นาทีครับก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวสั้นๆเป็นอีก mood นึงเลยไม่คล้ายกันแต่ก็จะมีเรื่องราวกับเรื่องราวแปลกๆเรื่องราวสยองขวัญบ้างมาเล่าในสยองขวัญ3นาทีไปเจอกับผมได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่ากับทุกคนฟังอย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและ Silent Suspect ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน